สวัสดีครับ ผม G5J แล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้เราก็มา Preview WCF อีกแล้วนะครับ มาพูดคุยเกี่ยวกับสินค้า WCF ที่วาง กำลังจะออกมาให้เราได้เก็บสะสม แต่ว่ายังไม่ได้วางนะ เป็นการพูดคุยเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีสินค้าจริงมาโชว์นะ เป็นการพูดคุยว่า เอ้ย น่าเก็บไหมชุดนี้เป็นยังไง ตัวไหนน่าสนใจบ้างนั่นเองครับ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ WCF One Piece Egghead Volume 3 นั่นเองครับ เอาละครับ ไปดูเลยครับสำหรับชุดนี้นะครับก็จะมีอยู่ 5 ตัวต่อเซตนะครับ เป็นชุดที่ พูดถึงเรื่องราวของเกาะ Egghead นะครับ เกาะดรเบก้าพังนั่นกันพูดผิดขออภัยนะครับ ชุดนี้ก็จะมีตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นคุมะตำรวจนะ ขออยู่ตัวนี้ <laughs> ก็คือเป็น ร่างโคลนหุ่นยนต์ของคุมะนั่นแหละ แต่ว่าเป็นร่างที่ใช้ อยู่ในเกาะดรเบก้าพังเป็น police อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ แปลกดีนะครับ เหมาะกับการที่ถ้าใคร มีกลุ่ม เก็บกลุ่มดรเบก้าพังเนาะไอตัวคูมา police ตัวนี้ก็ควรจะเป็นอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบว่านักวิทยาศาสตร์สร้างนู่นสร้างนี่เห็นไหมมันก็สามารถที่จะเอาไปวางคู่กับพวกนี้ได้นะครับ ตัวต่อไปครับก็คือบอนนี่บอนนี่เนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นที่ใส่ชุด ที่เกาะดรเบก้าพังด้วยเนาะก็ถือว่า character นี้ชุดนี้ยังไม่มีนะครับ character ผลิตออกมาเยอะแล้วบอนนี่นะออกมาหลายๆตัวแล้ว แต่ว่าชุดที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ชุดนี้ยังไม่มีเนาะแล้วก็เหมาะกับการที่จะไปวางคู่กับกลุ่มดรเบก้าพังเหมือนกันนะครับ อย่างที่เรารู้เนาะดรเบก้าพังเนี่ยมันจะมีกลุ่มของเขาเนาะก็มีกลุ่มดรเบก้าพัง เซนโทมารุแล้วก็หุ่นยนต์คุมะแล้วก็มีคิซารุด้วยนะครับ ถ้าเราจะเก็บเป็นกลุ่มนี้ที่มีเขามีความใกล้ชิดกันก็สามารถเก็บได้ นะครับตอนแรกอ่ะมันยังไม่เปิดเผยมันเป็นเงาดำอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เปิดเผยออกมาแล้วก็คือเป็นร่างโคลนของดรเบก้าพังนะตัวสีเขียวตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าใครเก็บกลุ่มดรเบก้าพังอ่ะคุณต้องเก็บตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งมันมีชุดก่อนหน้านี้ออกมา ก็คือชุด New Chapter Volume 1 เนาะ มันก็จะมีดรเบก้าพังอีกตัวหนึ่งด้วย ฉะนั้นถ้าใครเก็บกลุ่มนี้ก็ต้องเก็บชุดก่อนหน้า แล้วก็ชุดนี้ด้วย แล้วก็จับดรเบก้าพังมารวมกันถึงจะได้กลุ่มเบก้าพังงงไหม <laughs> ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เปิดเผยออกมาแล้วนั่นก็คือลูฟี่เกียร์5เกียร์5นี่ออกมาเยอะมากเลยนะ คืออันนี้ขอเล่าหน่อย คือตอนแรกอะนักสะสม WCF One Piece เนาะก็ต่างเก่งเลยว่า ลูฟี่เกียร์5เนี่ยมันต้อง rare ราคามันต้องขึ้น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 เหมือนกับวันพีลูฟี่เกียร์4ใช่ไหมบราวแมนอะที่มันแบบว่าออกมาตอนแรกเนาะคือราคาโหดมากๆเลย แต่กลับกลายเป็นว่า เขาทำเกียร์ 5 ออกมาแบบรัวๆรัวๆรัวๆเลยทำให้พวกนักสะสมก็ผิดคาดเนาะแล้วก็แต่ว่ามันก็มีข้อดีอยู่นะก็คือทุกคนน่ะได้เก็บราคาที่เหมาะสมไม่แพงมากนะครับมีเกียร์ 5 หลายๆเวอร์ชันได้เล่นนะครับก็ถือว่าโอเคเหมือนกันมีทั้งดีทั้งเสียนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เขาปิดอยู่เนาะตอนนี้ก็เดาว่ามันน่าจะเป็นบ๊อบลุงจิ นะครับร่างเสือเพราะว่า ถ้าดูใน character ของลูฟี่เกียร์ 5 ในชุดนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนฉากที่กำลังต่อยกับบ๊อบลุงจินะครับก็เลยเดาว่าน่าจะเป็น บ๊อบลุงจิร่างเสือนั่นเองนะครับเดี๋ยวยังไงถ้ามันมีเปิดเผยเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีโอเคครับภาพรวมก็ครบไปเรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้เนี่ยน่าจะวางจำหน่ายประมาณเดือน 7 นะครับ 2024 นะครับ ส่วนในประเทศไทยก็น่าจะ delay ไปสักเดือน 2 เดือนนะแล้วก็ราคา P ก็ปกติครับก็คือราคาประมาณ 1,500 บวกลบประมาณนี้นะครับในประเทศไทยนะโอเค ก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นว่าไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับน่าสนใจตัวไหนตัวไหนน่าเด็ดคอมเมนต์บอกกันได้พูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ของเรานะครับสวัสดีครับ